อันนี้เป็น Isuzu D-Max เกรด LDA นะครับ แต่งอย่างเฟี้ยวเลยครับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน มาดูโฉมไฟด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ bi-LED นะครับ ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกแยกลงมาด้านล่างนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ ดีไซน์สวยครับ ชุดสเกิร์ตนี้เป็นชุดสเกิร์ตของ Isuzu Xtreme นะครับ มาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างมีไฟเลี้ยวติดกับกระจกข้างนะครับ โลโก้ CAB4 โครเมียมอยู่ด้านข้างนะครับ มาดูสเปคยางกันก่อนนะครับ แม็กครับ ดุมหุบนะครับ สเปคยางตัวนี้อยู่ที่ 245/45 ZR 18 นะครับ 18 นี่เป็นสเกิร์ตด้านข้างครับ อย่างเฟี้ยวเลยครับ มือเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ดูสเปคยางด้านหลังก่อนนะครับ ครับ ยาง สเปคยางตัวนี้ก็ 275/40 ZR 18 นะครับ สเปคยาง โอเค ไฟท้ายก็เป็น bi-LED นะครับ สเกิร์ตหลังครับ โอเค มีกล้องมองหลังครับ นะครับท้ายกระบะ ดูกันชัดๆนะครับ สเกิร์ตด้านหลัง โลโก้ Isuzu โครเมียม 1.9 Ddi ดูกันเต็มๆด้านข้างครับ โอเคไปดู ด้านในกันนิดหน่อยครับ โอเคบรรยากาศภายในครับ เกรด LDA จอจะอยู่ที่ 7 นิ้วนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้ พวงมาลัยก็เป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ
ชาวอำเภอปากคาดจังหวัด
นี่กำลังเปิดวิทยุอยู่ครับ
พร้อมจัดงานประเพณีออกพรรษาบูชาบั้งไฟพญานาคสืบสานวิถีชีวิตริมลุ่มน้ำโขง